สวัสดีค่ะ ชื่อครีมนะคะ อายุ 19 ปี จบม.6 มาจากโรงเรียนนางิววิทยาสรรค์จังหวัดขอนแก่น หนูอยากเรียนคณะพยาบาลศาสตร์ หนูเลยค้นหาค้นคว้าตัวเองว่าหนูจะเรียนที่โรงเรียนไหนเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่วงการพยาบาลนะคะ หนูก็เลยเลือกโรงเรียนปิยมินทร์คุณารักษ์เพื่อเรียนเก็บหน่วยกิตค่ะ ณ ปัจจุบันหนูกำลังเรียนจบภาคทฤษฎีแล้วกำลังจะออกฝึกงานค่ะ เมื่อหนูฝึกงานจบแล้ว หนูจะนำวุฒิ NA ไปหารายได้เสริมในระหว่างเรียนคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ ตอนนี้หนูสอบได้คณะพยาบาลศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยชินวัตรแล้วนะคะ เพราะว่าหนูนำความรู้จากที่เรียนจากโรงเรียนปิยมินทร์คุณารักษ์นำไปใช้ในการสอบเข้าคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ หนูเชื่อว่าหนูเรียนจบ NA จากโรงเรียนปิยมินทร์คุณารักษ์แล้ว ไปเรียนต่อคณะพยาบาลศาสตร์ หนูมีความรู้ทักษะในการเรียนมากกว่าเพื่อนๆค่ะ เพราะความรู้ที่ได้จากโรงเรียนปิยมินทร์คุณารักษ์ หนูได้ทั้งออกฝึกและปฏิบัติจริงค่ะ ขอบคุณโรงเรียนปิยมินทร์คุณารักษ์ที่ต้อนรับตั้งแต่วันแรกที่หนูเข้ามา และได้นำความรู้มอบความรู้ให้หนูได้มีประสบการณ์ในการช่วยเหลือผู้อื่นและรักในการบริการค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะที่จะเข้าร่วมกิจกรรม Summer Nursing Camp ของโรงเรียนปิยมินทร์คุณารักษ์นะคะ อาจารย์แม่เองนะคะดร.ศรีพันธ์เวชสิทธิ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนปิยมินทร์คุณารักษ์ตรงนี้เป็นบริการที่เราจัดนะคะ ให้กับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 และก็ม.6 นะคะที่อยากค้นหาตนเองเนาะนะคะเพราะนั้นเราถือว่าเป็นบริการสังคมที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะคะในการที่เราจะจัดในวันที่ 22 ถึง 26 นะคะ 4 25 26 นะ 26 นะคะ 1 อาทิตย์ ซึ่งจะเป็นรูปแบบการเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็ 27 หรือ 28 นั้นจะเป็นรูปแบบของการมาฝึกที่โรงเรียนนะคะช่วงนี้ก็เห็นนักเรียนสมัครเข้ามากันก็100 กว่าคนแล้วนะคะครูก็ยินดีนะคะยินดีต้อนรับพวกเราเนาะเพราะว่า มันเป็นโอกาสทองนะคะซึ่งอาจจะไม่มีที่ไหนจัดแม้แต่คณะพยาบาลศาสตร์เองแต่ครูถือว่าโรงเรียนปิยมินทร์คุณารักษ์เป็นโรงเรียนบริบาลที่เปิดมาแล้ว เกือบ30 ปีนะคะแล้วอาจารย์แม่เองก็เป็นพยาบาลนะคะมาตลอดเป็นผู้บริหารการพยาบาลเป็นอาจารย์พยาบาลที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะเพราะฉะนั้นก็รู้ว่าสิ่งที่ควรเตรียมให้กับนักเรียนคืออะไรเนาะเพราะฉะนั้นถามว่าโรงเรียนปิยมินทร์คุณารักษ์เมื่อปีที่แล้วเราก็จัดโครงการให้กับนักเรียนนี่แหละค่ะม.4 ม.5 ม.6 มา2โครงการเนาะโครงการแรกคือโครงการ To be number one to be nurse นะคะที่มีอาจารย์รังสิตอาจารย์เกษมบัณฑิตเป็นวิทยากรด้วยนะคะโครงการที่2เป็นโครงการเตรียมความพร้อมสู่อาชีพการพยาบาลก็ใช้รูปแบบออนไลน์นะคะไม่ได้มา onsite ด้วยซ้ำไปนะคะ วัตถุประสงค์ที่ โรงเรียนปิยมินทร์คุณารักษ์จัด เพราะเนื่องจากอยากให้พวกเราที่รักอาชีพพยาบาลจริงๆนะคะมีความตั้งใจอยากเรียนสายพยาบาลหรือบางคนอาจจะด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพอื่นเนาะ เข้ามาอบรมเพื่อดูว่าเอ๊ะแล้วเราชอบไหม เพราะว่าอาจารย์แม่เองจะบอกว่าพยาบาลทำอะไรได้บ้างดีอย่างไรมีคุณค่าอย่างไรหรือมีข้อด้อยอะไรเพื่อเราจะได้ตัดสินใจได้ เพราะเมื่อเราตัดสินใจได้แล้วเราเลือกทางเดินที่ถูกในการที่จะเรียนต่อในสาขาที่เราชื่นชอบจริงๆเนี่ยหนูก็จะประสบความสำเร็จนะคะที่ผ่านมาก็เด็กจำนวนมากนะคะที่ผ่านหลักสูตรของเราไปเนาะไม่ว่าจะ To be number one To be nurse เตรียมความพร้อมสู่อาชีพพยาบาลแล้วแถมเราจัดอบรมคือติวเข้มตอนสอบก่อนสอบสัมภาษณ์ด้วยนะคะก็ผ่านการสัมภาษณ์หลายคนนะคะสอบผ่านเรื่องของวิชาชีพพยาบาลแต่บางคนพอมาค้นหาตัวเองเอ๊ะไม่ใช่อ่ะนะคะไม่ได้ชอบด้านนี้ก็ไม่เสียเวลานะคะก็เปลี่ยนไปเรียนสาขาอื่นเพราะครูเองก็อยากบอกว่าในการจะเรียนพยาบาลอย่างเช่นอาจารย์แม่ที่เป็นพยาบาลอยู่เนี่ยเนาะมันต้องใจรักจริงๆนะคะ เนาะแล้วก็ต้องมีพื้นความรู้ทักษะพอที่เราจะไปต่อยอดได้นะคะแต่การอบรมครั้งนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมีวิทยากรก็จะเป็นอาจารย์นะคะดร.สุวิมลด้วยซึ่งท่านเป็นอาจารย์ของหลักสูตรคณะพยาบาลศาสตร์ นะคะสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังซึ่งเป็นคณะพยาบาลล่าสุดที่จะเปิดในปีการศึกษาหน้านะคะซึ่งอาจารย์แม่เองก็จะเป็นกรรมการในการร่างหลักสูตรด้วยนะคะครูก็อยากจะถ้าเราเองพร้อมนะคะครูถือว่าเป็นสถาบันที่น่าสนใจมากเพราะเนื่องจากว่าสถาบันนี้เราก็จะรู้ว่าเน้นเทคโนโลยีเนาะนวัตกรรมต่างๆเพราะนั้นครูถือว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันนะคะเพราะครูก็ต้องไปวิพากษ์หลักสูตรด้วยว่าเราอยากเห็นคือพยาบาลพันธุ์ใหม่นะคะที่มีนวัตกรรมมีไอทีมีภาวะผู้นำนะคะมีคุณธรรมจริยธรรมเพราะนั้นเมื่อหนูเข้ามาอบรมวันนี้อาจจะเป็นโอกาสทองของหนูก็ได้นะคะว่าในปี 68 หรือ 69 เราอาจจะได้เข้าเรียนคณะพยาบาลศาสตร์ของสจลนะคะตรงนี้ได้นะเพราะนั้นก็อยากบอกว่าเอ๊ะแล้วข้อดีของการมาเรียนทำไมเราจะต้องเสียเวลามาเรียน Summer Camp จริงๆอย่างที่บอกนะคะอย่างอันที่หนึ่งคือค้นหาตัวเองเนาะ อันที่สองหนูจะได้ทำ portfolio นะคะเพราะว่าประมาณปลายปีใช่ไหมคะจะเป็นรอบยื่น portfolio เพราะนั้นคนอยู่ม.5 ตอนนี้ที่จะขึ้นม.6 ต้องเตรียมพร้อมแหละเพราะว่าเมื่อปลายปีประมาณพฤศจิกาธันวาเลยนะก็จะเริ่มยื่น port แล้วมกราจะเริ่มสัมภาษณ์กันแล้วนะคะเพราะนั้น portfolio ในการเรียนพยาบาลเนี่ยที่คณบดีไม่ว่าจะคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยอะไรก็จะมุ่งเน้นว่าควรจะเป็น portfolio ใบวุฒิบัตรที่เกี่ยวข้องกับการพยาบาล เพราะส่วนใหญ่นักเรียนจะไม่ค่อยมีจะมีแต่เรื่องของจิตอาสาจะมีแต่เรื่องของกิจกรรมในโรงเรียนหรือกีฬามันไม่ได้ตรงนะคะซึ่งครูถือว่า portfolio อันนี้ที่หนูจะเอาจาก1วุฒิบัตร SUMMWE Nursing Camp 2เรามี2วุฒิบัตรนะคะกับ2วุฒิบัตรที่หนูมา ติวเข้มมาฝึกปฏิบัติกับหุ่นการพยาบาลที่นี่จริงตรงนี้ค่ะที่เป็นวุฒิบัตรที่สำคัญ2ใบนี้เนาะเพราะนั้นคนที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงเรียนก็มาที่นี่นะคะมาฝึกได้ส่วนคนที่อยู่ไกลก็ไม่เป็นไรนะคะนะเราอาจจะได้วุฒิบัตรใบเดียวหรือถ้าพร้อมอยากมาก็ยินดีนะคะตรงนี้อยากให้พวกเราค้นหาตัวเองเนาะ ครูก็มีวัตถุประสงค์ตอนนี้โรงเรียนบริบาลเราเนี่ยเปิดหลักสูตร Nurse Aid เนาะพนักงานให้การดูแลของสภาพยาบาล เพราะนั้นมันเป็นพื้นฐานเลยนะคะหลักสูตร Nurse Aid 4 เดือนเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ไปเรียนต่อพยาบาลนะคะซึ่งเราเป็นโรงเรียนแรกนะคะที่เปิดสอนหลักสูตร Nurse Aid ตรงนี้นะคะเพราะนั้นถ้าเราบางคนก็ที่จบจากโรงเรียนปิยมินทร์คุณารักษ์ไปต่อพยาบาลได้สบายเลยเพราะเขาเรียนที่นี่นะคะ4 เดือนฝึกด้วยแล้วไปทำงานด้วยแล้วใช้ประสบการณ์ในการไป สอบสัมภาษณ์หรือยื่น port นะคะหรือสอบเข้าก็จะได้พยาบาลกันแล้วก็จะเป็นพยาบาลที่เรียกว่ามีคุณภาพนะคะแล้วไปเรียนแล้ว ไม่สอบตกครูเชื่อนะคะเพราะเขาจะมีคะแนนดีในเรื่องของการฝึกปฏิบัติการพยาบาลก็จะคะแนนก็จะตอนจบเนี่ยคะแนนจะดีเพราะนั้นครูถึงบอกว่าการที่ การจบพยาบาลนะคะถ้าคะแนนเราดีได้สูงมันก็มีผลต่อการเลือกทำงานโรงพยาบาลเพราะโรงพยาบาลที่ดีๆ5 ดาวหรือโรงพยาบาลที่ใหญ่โตเขาก็จะเลือกดูจากเกรดของนักเรียนที่จบด้วยนะคะเพราะนั้นตรงนี้เราอาจจะเสียเวลาเรียนสักหน่อยหนึ่งนะคะเสียเวลา summer camp แล้วครูเองก็มีทางเลือกนะคะเนื่องจากว่ารุ่นที่กำลังเรียนปัจจุบันเนี่ยรุ่น190นะคะพอดีมีอยู่1คนเนี่ย นะคะ เรียนเก็บหน่วยกิตมาตั้งแต่ม.4 ม.5 นะคะแล้วตอนนี้ มาติวเข้มกับเราแล้วจะออกฝึกนะคะ เขาจบ ทฤษฎีมาแล้วนะคะแล้วเขาก็บอกเลยว่า เขาไปสอบได้แล้วนะคะพยาบาลที่มหาลัยชินวัตรนะคะซึ่งครูก็ดีใจเนาะเพราะเขาบอกว่าเนื่องจากเขาเรียนเก็บหน่วยกิตมาเนาะตอนนี้มาอบรมเข้มแล้วก็เพื่อที่จะเดี๋ยวไปฝึกงานละ2 เดือนนี้ แล้วเอาวุฒิบัตรนี้ไปทำอะไรเมื่อเขาเรียนพยาบาลเขาอยากหารายได้พิเศษเพราะเขาก็บอกว่าไม่งั้น4 ปีคือไม่ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะแต่พอมีวุฒิ Nurse Aid นี้แล้วเขาก็จะไปอาจจะเฝ้าไข้ซึ่งวันคืนหนึ่งอาจจะได้เป็น 2,000 อะนะคะหรือไปทำคลินิกทำพาร์ทไทม์อะไรก็ได้มันก็ทำให้มีรายได้ในตอนเรียนนะคะเพราะนั้นครูก็เลยจุดประกายว่า นะคะบางครั้งอาจจะเลยมาบอกโอกาสให้หนูเนาะพอเห็นจากพี่คนนี้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวตอนท้ายครูจะให้พี่เขาเล่าให้ฟังเนาะนะคะก็เลยมองเห็นว่า นะคะถ้าพวกหนูเองเนาะที่เป็นทั้งม.4 ม.5 คิดว่าอยากได้พยาบาลแน่ๆแบบพี่เขาหนูก็มาลงเรียนได้นะคะพอดียังไม่สายเกินไปไงเพราะครูเห็นว่าเราจะเปิดคือ2 เมษายนนี้ นะคะแล้วเป็นการเรียนแบบออนไลน์นะลูกคือหนูอยู่กับบ้านวิชาจะเต็มเพียบเป็นพื้นฐานของเรียนพยาบาลเลยนะคะเรียนแค่เดือนหนึ่งเมษาเนาะแล้วก็ตุลานะคะมาติวเข้มอีก2สัปดาห์ นะคะแล้วพอปีหน้าต่อไปปิดเทอมก็มาฝึกอีกนะคะ2เดือนกว่าก็จบหลักสูตรเนาะ นะคะ แล้วหนูโอกาสของการที่หนูจะไปยื่น port ที่ได้ความรู้แล้วได้รูปภาพได้วุฒิบัตรต่างๆหนูโอกาสสอบเรียนต่อพยาบาลนี่สูงมากนะคะ Nursing Camp เนี่ยอาจจะสัก 40% เนาะแต่ครูเชื่อว่าถ้าเรียนเก็บหน่วยกิตเนี่ย 80% เลยค่ะนะคะถ้าไม่ได้คำนึงถึงพื้นฐานเกรดตอนมัธยมของหนูเนาะเพราะนั้นก็เลยว่าถ้านักเรียนสนใจเนี่ยครูยินดีเลยนะคะ เป็นโอกาสทองเลยจริงๆแล้วหลักสูตรเนี้ยอย่างรุ่นพี่เขาเรียนเนี่ยเขาเสีย 39,000 เนาะ นะคะครูก็เลยมาคุยกันว่าอ่ะสมมุติถ้าเป็น ทีม nursing camp เนี่ยนะคะ ครูจะเหลือแค่ 29,000 นะคะถามว่า 29,000 เราจะโอ้โหมันเยอะนะแต่ครูถือว่าหนึ่งถ้าหนูเรียนออนไลน์นะคะในเดือนเมษาเราเก็บแค่ 5,000 เนาะ พอเดือนตุลามาติวเข้มอีก 2-3 สัปดาห์เก็บอีก 4,000 9,000 เมื่อไหร่จะฝึกปฏิบัตินะคะในโรงพยาบาลที่มาฝึก2เดือนครึ่งอันนั้นถึงจะ 20,000 แต่บางคนบอกไม่เอาฉันจะเอาแต่ตรงนี้เพราะแค่หนูได้อบรมทฤษฎีแบบเดือนหนึ่งแล้วได้มาติวเข้มเนี่ยครูเชื่อว่าโอกาสสูงแล้วเราก็แค่ 9,000 ยกเว้นคนที่คิดว่าอยากจะทำงานต่อนะคะหรือไม่ไปสอบพยาบาลและก็ค่อยมาฝึกอีกครั้งหนึ่งคือ2เดือนครึ่งตรงนั้นก็เสีย 20,000 นะคะอันนี้เป็นโอกาสเลยนะคะยังไม่เคยจัดตรงไหนเลยเนาะเพราะถือว่าเราก็จะได้วุฒิบัตรที่เป็นการอบรมโอ้โหอย่างเข้มข้นพอไปเรียนพยาบาลหนูจะง่ายขึ้นสอบพยาบาลเนี่ยหนูโอกาสสูงมากเนาะเพราะนั้นครูก็อยากฝากนะคะถ้าสนใจหนูก็สามารถติดต่อนะคะในเฟซในอะไรหรือว่าเดี๋ยวจะมีไลน์ให้นะคะเพื่อที่เราจะได้ติดต่อได้นะคะยังไม่สายหนูนั่งเรียนที่บ้านค่ะ เรียนแบบไหนออนไลน์ทางโรงเรียนจะส่งวิดีโอให้วันละ2เรื่องเนาะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ส่ง Google Form สอบมาให้นะคะทำอย่างเงี้ยหนูจะไปเรียนที่ไหนจะไปอยู่ต่างจังหวัดไปเลยได้ดูมือถืออย่างเดียวนะคะแล้วหนูจะเข้าใจเรื่องการพยาบาลมากขึ้นนะคะแล้วก็พอตอนวันเสาร์อาทิตย์สอบใช่ไหมคะเพราะนั้นแค่นี้ค่ะจนถึงวันที่30 เมษาก็จบคอร์สหนึ่งแล้วนะคะแล้วตุลาเราค่อยมาติวเข้มตรงนี้หนูมาเก็บภาพการฝึกแล้วครูก็อาจจะหา nursing home ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุให้หนูเข้าฝึกด้วยทำกับคนไข้จริงโอกาสได้ครูถือว่าโอกาสที่หนูจะเรียนพยาบาลได้สูงมากมากกว่า 80% เนาะ นะคะวันนี้เลยต้องมาบอกสิ่งนี้นะคะเพราะว่าเห็นรุ่นพี่ เดินทางนี้มาแล้วเขาประสบความสำเร็จอะนะคะ เราอาจจะลงทุนสักหน่อยเดียวนะคะสัก 5,000 หรือ 9,000 เนี่ยแล้วมันได้วิชาชีพพยาบาลกลับมาเพราะว่าถ้าเราเป็นพยาบาลโอกาสเราได้รายได้สูงมากนะคะไม่ต่ำกว่า 40,000 แหละถ้าหนูขยันเนาะ แต่ถ้าเราไปทำสาขาอื่นงานก็หายากตอนนี้พยาบาลขาดแคลนนะคะเพราะนั้นก็ขอให้นักเรียนเนาะทั้งม.4 ม.5 นะคะลองดูนะลูกหรือม.6 นะคนอยู่ม.6 ก็มีนะคะ จบแล้วไม่ได้เรียนต่อมหาลัยอะไรหนูมาเรียนก็ได้นะคะเพื่อทำงานในโรงพยาบาลก่อน หาเงินเพื่อส่งตัวเองไปเรียนปริญญาตรีสาขาอะไรก็ได้หรือปีหน้าเรียนต่อพยาบาลเลยทางนี้ก็จะแนะนำให้นะคะเพราะอย่างตอนนี้เราร่วมมือกับรังสิตเนาะใครไม่พร้อมเรียนพยาบาล4 ปีก็มาเรียนผู้ช่วยพยาบาล1 ปี นะคะเสาร์อาทิตย์เนาะเรามีโควต้าจากรังสิตนะคะเพราะนั้นได้แน่นอนได้เรียนจบใส่ชุดขาวหมวกขาวนะคะก็เป็นโอกาสทองนะสำหรับคนที่จบม.6 นะคะค่ะก็ขอให้พวกเราตั้งใจเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันเราอาจจะมีนัดเจอกันนะคะหรืออาจจะต้องมีปฐมนิเทศซูมเนาะเพื่อให้ทางอาจารย์ที่สอนของสจลเทคโนมาพูดคุยด้วยแล้วก็ส่งวิดีโอนะคะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ครูขอนะลูกเนาะขอดูจำนวนนะคะ บางทีมันอาจจะว่าเสาร์อาทิตย์แรกไม่พออาจจะไปเสาร์อาทิตย์ต่อก็แบ่งกลุ่มใครจะเลือกวันไหน นะคะก็ต้องทั้งวันนะลูกเพื่อหนูจะได้ฝึกบุคลิกภาพฝึกกิริยามารยาทซึ่งตรงนี้สำคัญฝึกการสอบสัมภาษณ์ แล้วก็ฝึกการพยาบาลที่เรามีหุ่นเหมือนห้อง ของคณะพยาบาลศาสตร์เลยนะคะค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะแล้วเดี๋ยวฟังนะคะว่าพี่ที่เขาเก็บหน่วยกิตแล้วตอนนี้มาติวเข้มที่เขาได้มหาลัยแล้วคณะพยาบาลแล้วเนี่ยเขามีวิธีการอย่างไรนะคะค่ะโชคดีทุกคนค่ะ